หลักใหญ่ที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือความรักชาติเป็นของสำคัญกับพี่น้องชาวไทยคนทั่วหน้ากัน การรักชาติต้องเป็นความเสียสละ มีแต่ความรักเฉยๆ ไม่เสียสละ เพื่อชาติไทยของเรา ก็ไม่สมเหตุสมผลกับความรักชาติ นี่พี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ต่างท่านไม่ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกล เห็นชาติไทยของเราเป็นหัวใจของตนทุกท่านแล้ว ก็อุตส่าห์พยายาม มาทั้งใกล้ทั้งไกลมาบริจาค เป็นทองคำบ้างเป็นดอลลาร์บ้างเป็นเงินสดบ้าง นี่เป็นหลักใหญ่แห่งการเสียสละเพื่อช่วยชาติของเรานับว่าเป็นความถูกต้องดีงาม หลังจากนั้นเราก็พยายามขวนขวาย ช่วย หามาเพื่ออุดหนุนชาติไทยของเราตามมากตามน้อยตามกำลังความสามารถของตน และปฏิบัติตนให้อยู่ในขอบเขตแห่งศีลแห่งธรรม